เด็กอายุสิบเจ็ดอะครับเขายังไม่รับไม่พร้อมจะรับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ยผมเข้าใจแล้วพ่อผมก็แค่สิบเก้าเองทำอะไรไม่ได้หรอกครับก็ต้องเข้าใจมุมมองของทั้งสองฝ่ายด้วยคือเราเป็นผู้หญิงอะเราควรทำงานบ้านดูแลลูกไม่ใช่แบบออกไปแต่ข้างนอกออกไปแต่ข้างนอกมันก็ไม่ใช่อะ
งั้นแอบถามพี่เอว่า
โอ้ ครับครับว่าครับ
จะอยากเจอแกสักหน่อยไหมเพื่อได้ได้คุยกันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยหรือหรือพี่เอมองว่ายังไงครับ
ผม จะขอ เอาจริงอะผม มีแต่คนบอกให้ผมไปเจอไปคุยไปอะไรคือ
อืม
คือผมขอแบบไม่เจออย่างนี้ได้ไหมครับแต่ว่าผมกตัญญูก็คือผมขอแค่ครั้งเดียวอะ
เต้ยเต้ยว่าเต้ยว่าทุกคนมีเหตุผลครับเต้ยไม่ตัดสินในมุมของพี่เอ
ผมก็ ผมก็ไม่ไม่อยากจะแบบ มันบางอย่างมันจบไปแล้วอะครับเหมือนหนังมันจบไปแล้วเราไม่ต้องเอามาทำต่อก็ได้
พี่เอฝากเต้ยไปบอกแกได้ไหมล่ะเนี่ยครั้งสุดท้ายที่จะได้คุยกันหรือจะติดต่อกันเนี่ยเนี่ยอยากจะพูดอะไรไปถึงแกผ่านเต้ยไหมครับ
ผมก็คงพูดเหมือนที่ผมพูดกับย่าผมนั่นแหละครับว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องจากกันไปก็ไม่เป็นไรก็ขอให้แบบจิตสุดท้ายเนี่ยอยากให้คิดถึงพระพุทธองค์ไว้อะครับจิตสุดท้ายเราจะได้ไปสุคติไงเรามัวแต่เครียดเรามัวแต่เจ็บป่วยอยากให้ฝึกมรณานุสติไว้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเหลือน้อยสุขสงบในวิสุดท้ายของเขาแล้วกันผมก็ไม่ใช่หมอผมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ครับ
ให้กำลังใจเขาอย่างนี้เหรอเขาก็ผมไม่รู้เขาจะอินกับผมหรือเปล่าไงก็คือผมก็ให้กำลังใจเขาเต็มที่นั่นแหละครับในฐานะที่เป็นลูกคนหนึ่งอะประมาณนั้นเลยครับ